ทุกอย่างเมืองอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้สิพาพี่น้องลงวัดพี่น้องไปถวายกำแพงทำบุญ เพราะว่าเมื่อวานเป็นมื้อเตรียมงานพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นห่อข้าวต้ม ก็มีของที่สิเตรียมไปวัดพี่น้อง นี่แหละพี่น้องของเตรียมไปวัด ก็มีหมอน มีหมอน มี
เอาผมมาผูกหน้าผากไว้นะ
มีหมอน มีขนม มีข้าวต้มขนมพี่น้อง เตรียมไปลงวัด ญาติพี่น้องเฮากำลังเตรียมตัวพี่น้อง กำลังโสเหล่กันเตรียมลงวัดพี่น้องเลย
เสื้ออะไรลูก
หวัดดีกล้องแน่เนี่ย หวัดดีกล้องแน่เนี่ย
เสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาอ๋อม ให้กูไปใส่ใหม่
กำลังโซกันพี่น้อง
ไปใส่ใหม่
เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ยามมื้อเช้า โอ้ย อากาศพอดี นี่ล่ะพี่น้องเตรียมงาน ทางเฮือนนี่ก็สิมีงานด้วยกันพี่น้อง เฮือนหลังนี้ เตรียมงานกัน ไปพี่น้อง วันนี้ไปวัดไปทำบุญนำกันเฮา ครับพี่น้อง หลังจากที่มาฮอดวัดเอาของลงแล้วพี่น้อง ก็สิได้ทำพิธีรอพระเพิ่นมาพี่น้อง อันนี้บริเวณวัดครับพี่น้อง บริเวณวัดบ้านเฮา บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นเทคอนกรีตแล้วนะ เทคอนกรีตบริเวณวัดพี่น้อง อันนี้ก็เทิงศาลาพี่น้อง เทิงศาลาวัด อันนี้แหละพี่น้องที่เทคอนกรีต ที่เพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน ปีที่แล้วได้เงิน 70,000 พี่น้อง เทจากฝั่งทางทางนี้ แล้วก็อ้อมมานี่ เอาเทมาพี้ อันนี้คือกำแพงพี่น้อง กำแพงตัวนี้แหละเพิ่นที่ถวาย เป็นซ่องเป็นซ่องแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ แต่ละช่องเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ ยังบ่แล้วพี่น้อง เหลืออีก โอ้ย หลายอยู่พี่น้อง ยังบ่ได้พอเคิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ต้องหาเงินอีกพี่น้อง สร้างกำแพง มาบรรยากาศยามมื้อเช้าวัดบ้านเฮาพี่น้อง ครับ ขึ้นมาฮอดศาลาแล้วพี่น้อง แม่ออกแม่ตนเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศเทิงศาลาพี่น้อง มีพ่อออกแม่ตนมา เพิ่นกำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำพี่น้อง กำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำ มีข้าวปุ้นมี กับข้าวกับน้ำพี่น้อง
โลโล โลโล
นี่แหละครับ เฮ็ดพระเขาหาผ้าพี่น้อง
โลทดสอบ
เพราะว่าทำบุญพระหาองค์
ถามหมู่ก่อนเนาะ ช่วงนี้กำลังลังลงมาอยู่
มี ข้าวปุ้นพี่น้อง
มื้อนี้เฮ็ดบุญได้มื้อนี้
มีต้มปลามีของหวานพี่น้อง อันนี้ผ้าเขาพระ
เป็นบุญธรรมดาบุญใหญ่
ผ้าเขาพระ
ใหญ่กว่ากองบุญ เราพาไปสร้าง กำแพงไว้
นี่น้ำซั่วกับปุ้น
หาดอกไม้แม่เลยเอาหาดอกไม้
อันนี้นี่มันแกงไก่ใส่หวายด้วยเนาะ
แกงไก่ใส่ไหวอีสาน
ไม่มาใส่
แกงไก่ใส่หวายบ่อันนี้มันหยังเนี่ย
บ้านเฮา
ของหวานสวัสดีกล้องนะ
เฮ็ดน้ำมนต์มาพร้อมมื้อนี้
สวัสดีกล้องไหนเร็ว โอ้ยอายหอดกล้อง
มาหาข่อยสิ
คนป่าคนเมืองคนป่าคนดงพี่น้องอายหอดกล้องบ่กล้าเข้าหอดกล้อง
ไม่เนาะ
นั่นล่ะพี่น้องกำลังเตรียมพระเขาพระน้ำ บรรยากาศวัดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า อันนี้ก็ใส่บาตรเนาะ อันนี้ก็ใส่บาตร
จัดดอกไม้มาใส่ไข่มงคล
ใส่บาตรพี่น้อง
ไข่มงคล
เอาไปที่กล่องได้เร็ว
เจริญพุทธมนต์ยามเช้า
ไปที่กล่องได้เนี่ย โอ้ย
มีทำบุญตักบาตรอยู่
อันนี้ก็เป็นบาต
3-4 มื้อ
รใส่
วันที่
อันนั้นพี่น้อง
29 30 31วันที่1 4 มื้อนี่บ่ได้บิณฑบาตเด้อไม่ออกกับบ้านกอง
อันนี้ใส่เงินพี่น้อง <laughs> อันนี้บาทผ้าหาองค์พี่น้อง
ถ้าจะใส่บาตรก็มาใส่ อยู่วัด เพราะว่าผู้บ่ได้บิณฑบาตอยู่ 4 มื้อ
แล้วพี่น้องบรรยากาศว่าบ้านเฮา บรรยากาศยามมื้อเช้า เตรียมรอทะเลาะ อันนี้คือเครื่อง ที่มาถวาย กำแพงพี่น้องก็มีหมอน มีตรงพายมีเครื่องพี่น้องแบบนี้แหละ อุปกรณ์พี่น้อง มีน้ำแพ็คเอ้าคือเฮียไปแล้วแพ็ค คือแกไปแล้วอันนี้
มื้ออื่นก็ ทำบุญตักบาตรเงินแม่ใหม่ เทปูน
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังบ่ได้พร้อมอยู่
ก็เลยเป็นเรื่องความบน
เพราะว่าพระเพิ่นกำลัง
แล้วก็โชคดีวันบนความ
รอแล้วพี่น้อง รอใส่บาตรพี่น้อง
ที่เจ้าภาพมาอีกแล้ว
อันนี้แนวใส่บาตรพี่น้อง
แม่สมเนาะแม่สมแม่เนาะ
มีน้ำส้มมีนม
นะครับ
มีขนมมีข้าว
แล้วมาเป็นเจ้าภาพที่แล้วกำแพงห้องหนึ่ง
แล้วก็มีเงินแล้วมีข้าวต้มพี่น้อง อันนี้ก็ใส่บาตรต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ
คุณแม่นาง ก็มีช่วย
เพราะว่ามีพระเขาใส่
แม่น เป็นเจ้าภาพกัน
ให้พระต่างหากแล้วก็มีอันนั้นต่างหาก
เขาเรียกว่าตัวของแม่
ถามว่าดีกล้องนะ
เดี๋ยวพวกเขาเก็บธนาคาร
สวัสดีนะ คนเมืองทะโลกเนี่ยสวัสดีไหม
ของการเก็บเงินเนี่ย
เออ <laughs> บ่ยกมือ
นะครับ
คนป่าคนดงพี่น้องเอ้ย
ธนาคาร รอหมูมันซะก่อน สร้างเขาบ้านหวังสมุน
รอ
รอหมูซะก่อน
ฮะ
สร้างเขางานหลาย
บ่แม่นไลฟ์สดถ่าย YouTube
ต้องรอ หาได้กับข้าวเพื่อเจอ2
โอ้ยบ่รู้เรื่องเนาะ
3 4 5 6
ยังว่าถ่าย YouTube ก็ยังว่า บ่แม่นไลฟ์สด
ที่อ่านไปหลายคนก็ประจักษ์นะ
ถ่าย YouTube
ฝากไว้สักวัน
พี่น้องเพิ่นบ่รู้จัก YouTube พี่น้องเลย <laughs> มีแต่ว่าไลฟ์สดบ่แม่นไลฟ์สดเด้อ
คุณแม่สุขใจรู้ตรงนี้คุณ สาวเจ้าภาพที่
อันนี้พระเขากำลังเตรียมพี่น้อง
อีกตอนนี้คุณยายโสภา
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
ศรีลำดวน
โอ้มีหลายอย่างครับ
เจ้าภาพต่างๆ
พระเขาหาผ้า
นั่นครับ ข้าคุณพ่อครับ เขาไหว้
กำลังเตรียม
เพราะว่าเราในสร้างที่
มีญาติโยมเฮาลงมาพี่น้อง
มา เอางาน ในสงฆ์สีลำดวน
ของหวาน
คิดด้วยกัน
มาหลายคนพี่น้อง
คุณพ่อเล่าคุณยาย
มากหน้าหลายตา
คุณบุญมาเขา สมกัน
อันนี้ของใส่บาตรบ่นี่
สม
ของใส่บาตรต่างหากกันบ่
ตัวอย่าง
แต่โอ้อันนี้คือหลายแต่ใส่บาตรนี่
ตัวที่
โอ้บักหลายเลยเบิ่ง
ก่อนจะพัฒนา
หุ่นรถพี่น้อง ขนาดหุ่นซ้ำนี่ของใส่บาตรก็หลายพี่น้องเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นญาติโยมมัน วางไว้แล้วก็เป็นหลัก
ฮะ
ว่าเราได้
สวัสดีกล้องนะ สวัสดีค่ะโอ้เอานมมาใส่กล้องบ่เอานมมาใส่อันบาตรบ่
เคยเกิด
มีหยังอีก
ทุกปี
ฮะสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
ก็ได้สร้างทุกปี
ถ่าย YouTube ได้หน่อยเด้อ
เป็นอาจารย์ประจำมาสั่งศาลาหอกอง เอากล่องเอาของเอาโป่งไปไว้
รอสักครู่พี่น้อง
เอาไปเนี่ยคนไป
เพราะว่ากำลัง สิทำพิธี
บ่ได้บาทก็บ่ได้มอบไปก็บ่เอาไปใส่นะบ่เอาไปใส่
พระหาองค์พี่น้อง
เสียเลยขาเปลี่ยนอยู่ กล่องกัน เลย
พระหาองค์
อาจารย์เราถวายกล่องบุญเป็นซี่
อันนี้ก็เป็นภาพวาดพี่น้อง
แต่พอ
ภาพวาดศาลาวัดบ้านเฮา เป็นภาพวาดพี่น้อง
ซี
เป็นภาพวาดแบบนี้
ไม่อย่างไรที่เราเนี่ยคือไม่ถึงนี่ มันจะไหวแห้งก็แห้ง เราก็เปิด สังฆ ปูชานัตถายะ
อันนี้กำลังถวาย
อิมัสสมิง ภาว
ถวายหมอนถวายอันนั้นพี่น้อง
ศีลวันตัสสะ สังฆัสสะ โอโนช
เพราะว่าพระเพิ่นกำลังทำพิธีพี่น้อง
สาธุโนภันเต ศีลวา สังโฆ อิมัง อารามะ ปาการัง สัปริวารัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ
อันนี้คือกองทอง
ญาตกานันจะ ปิยชนานันจะ สัพพสัตตานันจะ ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ มัคคะพละ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หลังจากที่
เขาได้ขาย
เพิ่นพาสวดถวายกำแพงแล้วก็ถวายพี่น้อง
ไปสายมาไปสายมาเรียน
นี่ล่ะ
เอาใส่มาก่อน
หัว
ของ
เอาใส่
มาสายมาหัวหน้าแล้วก็
ที่ เพิ่นที่
สักอนิจจาแล้วเอาใส่
ถวายพี่น้อง
ไม่ต้องกระตุ้นให้ด้วย
แล้วก็มีแม่ออก
แล้วมาสายเกี่ยวนั้นเกี่ยวบริวารก่อนเขาไปตรวจมัน
ญาติโยมเฮาพี่น้อง ที่เพิ่นมาถวายกำแพง
เกี่ยวของบอกซะก่อนก่อนจะไปก็นะ
ว่าไม่ไปนะ
จักอีหยังเนาะยงยางยงยางอยู่
ไม่เข้าใจ พระที่บ้านกระตุ้นให้มาก่อน
เออ
เจ้าปล่อย มือลงแกะคอ
เอาจับผาดนี่ จับไว้ผาดนี่ เออ
มาจากการทำเป็นสกิลนะครับ นะโมตัสสะ
ครับพี่น้องหลังจากที่ ถวายกำแพงแล้วแล้วก็สิ มา เบิ่งกำแพงพี่น้อง
ถ่ายรูป
มาเบิ่งกำแพงหลังจากที่สร้างแล้วก็มาถวายพี่น้อง อันนี้คือซื้อป้ายพี่น้องนี่เพิ่นถวาย
ราคา
อยู่ในราคา 25,000 บาทพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ว่าถ่าย มอบแล้วก็มาถวายพี่น้องต่อไปเดี๋ยวเป็นการถ่ายรูปเดี๋ยวใส่เอากล้องมาที่ถ่ายรูปให้ <laughs> โอ้บ่ได้เอาอันนั้นมา บ่ได้เอาอันขาตั้งกล้องมาไหม ใส่โทรศัพท์มา ถ่ายรูปพี่น้องทึ่งเป็นมือถ่ายทึ่งสิ
พิศกรของเราอยู่
เดี๋ยวนะ
เอาบ่อยากปิดเห็นอยู่บ่ ก็หนุบมือไปแหวนก็หนุบจังซี่เลยแม่เอาขวดน้ำลงในข้างหลังนะ
ถ่าย YouTube พร้อมทึ่ง ถ่ายกล้องพี่น้องหนึ่งสอง <laughs> โอ้ยลำบากแต่นอสองมือพี่น้อง
ถ่ายแล้วบ่เดี๋ยวนี้ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พอบัด นะพอละ
เอาพี่น้อง เบิ่งดูได้บ่
ผ่านโอเคบ่
หลังจากที่
ได้อยู่
ถ่ายรูปแล้วก็ที่เมื่อกินข้าวพี่น้องนี่ละกำแพง ราคา 25,000 พี่น้องโอ้ย เฮ็ดกำแพงอ้อมวัด เอาภาพเดียวบ่คือบ่ถ่ายภาพเดียวคือถ่ายภาพเดียวไหม เมื่อกินข้าวอยู่เฮือนพี่น้อง กำแพงเรียบร้อย แล้วก็จะได้พา พี่พาน้องขึ้นมากินข้าวอยู่เฮือนมันนี่ <laughs> โอ้ลำบากลำบากอะยังบ่ ทั้งถ่ายรูปทั้ง ถ่าย YouTube พี่น้อง
เอาโปรโมทช่องนี่แนะ
นะ
เค
ผมหัวซองใด
เคทาซี
แนะนำจิล่ะ
เคทาชิ
แนะนำแนะนำแนะนำเอาแนะนำ
แนะนำไว้ ติดตามช่องเคทาซี Channel ในจ้า
เอา
นี่ช่อง
แนะนำไป พาพี่น้องไม่ได้เข้าบัดเนี่ย ครับพี่น้องหลังจากที่ ถวายกำแพงแล้ว แล้วก็ขึ้นมาจากวัดพี่น้องกันแล้ว พาพี่พ่อน้องมากินข้าวก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง อันนี้ลาบไก่พี่น้อง อันนี้ทอด ปลาหวาน อันนี้ทอดแมงไหม้
สมพัก
มะขามหวานสมผักโอ้มะขามสมผักพี่น้องก็แซ่บขนาดเลย
มะขามเนี่ย
มะขามใส่มะขามมะขามหยัง
คำว่าไงเพชรบูรณ์
บ่สวัสดีแล้วบ่กล้อง
สวัสดีแล้ว
<laughs>
เพิ่นมาเจอข่อย
กินข้าวปุ้นพี่น้องบ่แซ่บบ่ข้าวปุ้น โอ้ยพี่น้องข้าวปุ้น สูตรนี่สูตรตายครับบ่เขาพี่น้อง
ข้าวน้
เอามาดีกล้องแน่ๆแซ่บบ่
พอดีแล้ว แซ่บ
เอาสดครับเป็นไงเบิ่งเนาะ
บอ
สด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 
คำใหญ่
หันหน้ามาหันหน้ามา
อายกล้อง
หันหน้ามา โอ้ ย
พอกินแบบผู้ดี
ผู้ดีใหญ่เนาะ มาพี่น้องถึงเวลาแล้วบานนี่ ถึงเวลานรกแตกแล้วพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง หลังจากที่ทำบุญทำมาแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจพี่น้องเลย อันนี้แหละเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา เพราะว่า ทำบุญทำหยังแล้วขึ้นมากินข้าวกินน้ำแล้วก็ตุ่มโฮมพี่น้องอบอุ่น มาฮอดปีใหม่อยู่พี่น้องมื้อนี้วันที่29เนาะมื้ออื่นเลขออกคอยหมานเด้อพี่น้องเด้อ ตามมื้อนี้กินข้าวซะก่อนมาเลยพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่ กินข้าวกินน้ำอิ่มมาตะวันแล้วก็ มีหลายอย่างพี่น้องลาบไก่ข้าวปุ้นของหวาน กินข้าวอิ่มแล้วก็ ตุ่มโฮมนั่งคุยกันพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ